สวัสดีครับอยู่กับผม LenmyTV กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราจะมาทำการจัดกิจกรรมแจกเกม Counter Strike Global Offensive กันนะครับเหลือลิ้นพันกัน โอเคครับ อันดับแรก ให้เข้าไปที่ YouTube นะครับ พิมพ์ LenmyTV ในช่อง search ค้นหานะครับ จากนั้นจะเจอหน้าใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่างมันครับ นี่ครับค้นหาใหม่โดยใช้ LenmyTV เลยนะครับ แล้วก็จะเจอ channel ของผมเข้าไปเลย อันนี้ก็ปิดไปนะ จากนั้นก็กดติดตามนะครับ จากนั้นท่านก็เข้าไปในคลิปนี้นะครับ จากนั้นให้กดไลค์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า แอล เอ็ม ข้างล่างในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดแชร์ไปใน Facebook เปิดสาธารณะไว้ด้วยนะครับ ต้องครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ Subscribe ภายในเดือนกุมภาพันธ์ ครบเมื่อไหร่แจกเมื่อนั้น อย่าลืมกดสับกันเยอะนะครับ